เร็วเร็ว โอ้ย เร็วเร็วดึงขึ้นมา
อุ้ย คุณต้อยค่ะอย่าเลยเจ้าค่ะ
เอาเหล้ามาละมุน
ไม่เอาเจ้าค่ะพอแล้วเจ้าค่ะ
เอาเหล้ามา
พอแล้วเจ้าค่ะไม่เอาเจ้าค่ะอย่าทำอย่างนี้เจ้าค่ะ เอาไปเอาไป
เอามา อย่าครับคุณต้องครับ ของฉันอะมีสิทธิ์อะไรอะ
พ่อต้อย
แม่
อะไรลูกพ่อต้อย
ผมอยาก เขาไม่เอาไม่เล่า
พอแล้วลูกทำไมถึงได้กินเหล้าจนเมาไม้ขนาดนี้ล่ะฮะทำไมลูก
ผมยากอะ
ฮะ
ทำไมน้องดาวไม่รักต้อยอะครับผมยาก รักแต่พี่ต้องอะ ผมอยาก ต้อยอยากตายต้อยอยากตาย
ไม่เอานะนี่อย่าพูดอะไรแบบนี้นะพ่อต้อย ตัดใจจากแม่นั่นซะเถอะลูก แม่นั่นน่ะรักเจ้าต้องเพราะวังแสงสูรย์นะลูกแล้วลูกจะไปสนใจทำไมกับผู้หญิงแบบนั้นน่ะฮะ
ก็ต้อยรักน้องดาวนี่ครับผมยากครับ
ก็เขาไม่ได้รักเจ้าอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะฮะเจ้าได้เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขไหมล่ะ การที่เราอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักเราเนี่ย มันเจ็บปวดเข้าใจไหมว่ามันเจ็บปวด
ต่อให้ต้อยต้องเจ็บปวดไปตลอดชีวิตอะ ต้อยก็รักน้องดาวอยู่ดีครับผมยากอะต้อยรักน้องดาวอะ
พ่อต้อยนะลูก
ต้อยรักน้องดาวต้อยรักน้องดาวต้อยรักต้อยรักต้อยรัก
พ่อต้อย พ่อต้อย เร็วเร็วเร็วมาช่วยหลานฉันเร็วเร็ว เร็วมาช่วยตาต้อยเร็วเร็ว เร็วแม่ตาต้อยว่ายน้ำไม่เป็นนะเร็วเร็ว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีเร็วเร็ว ตาต้อยว่ายน้ำไม่เป็นเร็วเร็วมาช่วยตาต้อยเร็ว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 แม่ตาต้อยว่ายน้ำไม่เป็นนะเร็วเร็ว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีเร็วเร็ว แกกระโดดลงไปช่วยหลานฉันสิเร็วๆกระโดดลงไปลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปลงไปไป เร็วๆลงไปช่วยหลานฉันเร็วแกลงไป พ่อต้อยพ่อต้อยอยู่ไหนลูกพ่อต้อยอยู่ตรงไหน ดูสิอยู่ตรงไหน ดูสิอยู่ตรงไหนดูดีๆนะคะลูก เห็นไหมดำลงไปดูสิ ดำลงไป พ่อต้อยพ่อต้อยอยู่ไหนลูกพ่อต้อยอยู่ตรงไหน ดูสิอยู่ตรงไหนดูดีๆนะคะลูก เห็นไหมดำลงไปดูสิ ดำลงไป พ่อต้อยอยู่ไหน ดำดูนั่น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 เร็ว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 อยู่ตรงโน้นเร็ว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  โอ้ย เร็วเร็วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา พ่อต้อย ค่อยค่อยค่อย ไปเร็วๆ ป้าต้อยป้าต้อยเป็นไงลูกโอ้ยขึ้นมาสิโอ้ยป้าต้อยป้าต้อยเป็นไงลูกป้าต้อยป้าต้อย ป้าต้อย ทำไมทำแบบนี้ได้เห็นไหมโอ้ยตายแล้วป้าต้อยป้าต้อยลูกป้าต้อย ไปเร็วเอาขึ้นเรือด่วนเร็วๆเร็วๆช่วยกันเร็วๆป้าต้อยเอ้ยไปช่วยกันเร็วๆเอาจับขา
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม